พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้กระเพาะนะครับ หลายอันเด้อพี่น้อง กระเพาะปลาบึกนะ เมื่อวานนี้เป็นตัวปลาบึก มื้อนี้กระเพาะปลาบึกนะครับ หลายตัวใส่กันนะครับ เพิ่นแยกกระเพาะออกนะครับ นี่ล่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเพ็ชรสิเฮ็ดเมนูใต้น้ำครับ ตรงนี้บ่าวเพ็ชรสิต้มก่อนเด้อพี่น้อง เอากลิ่นคาวมันออกก่อนนะครับ ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะใบมะกรูดให้ใส่ได้หลายเด้อพี่น้อง กระเพาะมันนี่คาวแฮงนะครับ ใส่ได้หลายใบมะกรูดนะ ใส่เครื่องหลายๆ เอากลิ่นคาวมันออกก่อนครับ เป็นก้อนแข็งๆ อยู่ บ่แม่นหยังนี่พี่น้อง ปิดฝาเลย กับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย คือเก่า ฟ้าครึ้มแน่มื้อนี้ ฝนบ่ตกครับ มื้อนี้ไคอยู่ หลังบ้านเขียวตึบคือเก่านะครับ นี่ ต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอากลิ่นคาวออกแล้ว น้ำมันถิ่มเลยครับ น้ำต้มมันคาวแฮงนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดใต้น้ำนะครับ ใส่เครื่องหลายๆ เด้อพี่น้องนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อใต้น้ำนะครับ เฮ็ดหลายคลิปแล้วนะ ได้แล้วพี่น้อง เปื่อยๆ นี่ กระเพาะปลาบึกพี่น้อง บ่เฮ็ดหลายเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ สิกินบ่เบิด นี่ บ่มีกลิ่นคาวแน่นอนครับ ตามสูตรบ่าวเพ็ชรเด้อครับพี่น้อง นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชรคือเก่าครับพี่น้อง มากับเมนูมื้อนี้นะ นี่พี่น้องนะครับ นี่ พุงของปลาบึกพี่น้องนะ เรามาเฮ็ดใต้น้ำนะครับ รับรองบ่มีกลิ่นคาวนะ ต้มก่อนเด้อพี่น้องนะ ต้มเอากลิ่นคาวมันออกก่อนนะครับเนาะ มีไข่พร้อม ไข่ปลาบึกพี่น้อง มาจวดๆ เดี๋ยวมาได้แซ่บๆ กันครับพี่น้อง ลองไข่มันเนาะพี่น้อง กินเบิดอีกบุบุนี่ นัว นัวใต้น้ำ บ่ผิดหวัง ต้มโดนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวสิเปื่อย เปื่อยปาดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งขนาดต้มบักโดนมันยังเปื่อยอยู่พี่น้อง ฮ้อน พุงปลาบึกขนาดเนาะพี่น้อง คันแม่นปลา พุงปลาค่อ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง บ่ฮ้อนมันเด้เนาะ จับเป็นอันๆ เป็นอันไปเลย อันนี้มีตับพร้อม โอ้ กล้องกะดับอีกแล้วพี่น้องนะ ปล่อยให้มันเย็นซะก่อนนะ พอดี อันนี้เย็นพอดีแหละเนาะ โอ้ พี่น้อง เอาอย่างละครึ่งเนาะ มันเปิดไมค์บ่ล่ะ โอ้ เปิดอยู่ โอ้ย คือยากแท้ล่ะ เย็นแล้วแฮงเหนียวติ พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ เฮ็ดบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เหลือหั่นเดี๋ยวจะไปหมกว่า อันนี้ใส่ตัวน้อยพี่น้อง คำเดียวไปเลย นี่ มะระ เพาะนี่บักใหญ่เลย โอ้ ยังฮ้อนอยู่ ฝนริน ฝนตกรินๆ จ้ำน้ำนัวมัน เบิดเหยื่อ <laughs> พี่น้อง ต้มดีๆ แล้วหั่นแล้วก็เอาไปผัดเผ็ดก็แซ่บแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่าวเพ็ชรก็แกล้มเหล้าก็เข้าท่าอยู่ คำเดียวใหญ่ๆ มึงพี่น้องเนาะ รวมใส่กันอยู่ในนี่ล่ะ โอ้ โอ้ คักคักคักพี่น้อง <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ผู้ใดมาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะ กดถูกใจแล้วก็ซอยคอมเมนต์นะครับ กดแชร์นำเด้อนะครับเนาะ ผู้ใดที่เป็นกำลังใจอยู่แล้วนะครับ ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดแชร์นำนะครับเนาะ แล้วก็กดยกนิ้วให้พร้อมนะ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง